เอาว่าเป็นกันก็เป็นไงพ่อแม่ของเธอจะดุไหมจะร้ายหรือจะดี10 นิ้วพนมมือไว้ สวัสดีครับครับลูกเคยพอมาละงับขอลูกสาวคนนะครับผมรักจริงไม่หลอกสวัสดีครับครับคือว่าผมนั้นรักรักลูกสาวแม่นั้นงับงับอยากขออนุญาตสักทีผมจะดูแลอย่างดีแน่นอนผมมาคนจริงพูดแล้วไม่ทอนผมมีแค่น้อง that's all I want ผมจะไม่ทำให้น้องต้องใครผมมารักเดียวไม่มีนอกใจเชื่อผมนะครับพ่อตาแม่ยาย Oh please.
มาเลยครับ ชาเขียว ชาเขียวลาเต้เหรอลาเต้มัทฉะพร้อมเสิร์ฟ
ถือไปไง
ถือมาเลยลูกตีลังกาถือมาก็ได้ ไหนโชว์หน่อย
นี่ครับนี่ครับ
เห็นไหมเราเทช้า อย่าตะแคงเราเทช้าเห็นไหมสีมันเริ่มอันนี้ละ ไปเสิร์ฟครับ เมนูอะไรบอกเขาให้ถูกด้วยนะ
เอาเนี่ยครับ
ครับ เมนูอะไรครับ
อันนี้ เมนูชาเขียวมัทฉะครับ
ว้าว
รสชาติเป็นไงครับ อันนี้พี่สั่งเหมือนกันไหม
ชาเขียวมัทฉะไม่ใช่
เอา
มัทฉะลาเต้
เอามัทฉะลาเต้ครับ เอ้า
เอาเอาไอ้กูไม่กิน
ครับ โอ้ยดูขาใจเย็นครับ
โอ้ยโอ้ย